หากเหนื่อยนัก ขอจงหยุดพักเสียก่อน อย่าใจร้อนรีบไปเดี๋ยวไม่เข้าที หยุดเรื่องรักที่ทรมานเรื่องงานเรื่องเงินก็ดีพักสักที เดี๋ยวค่อยไป อย่าไปคิด เรื่องเดิมให้มันปวดใจ ซ่อนเอาไว้ไม่ให้ใครเห็นความพ่ายแพ้ เก็บให้ลึก ลงข้างใน หัวใจที่อ่อนแอเหลือเพียงแค่ รอยยิ้มของนักสู้ ฉันก็เคยเสียใจไม่น้อยกว่าเธอ ฉันก็เจอ เรื่องราวร้ายๆเข้ามา แต่ทุกทีฉันก็ทำให้เป็นเหมือนดังว่าแข็งแรงกว่า ไม่ยอมพ่ายแพ้มัน กว่าจะถึงฝั่งฝันนั้นมันยากเย็น อย่าเพิ่งเห็นฉันเดินเข้ามาง่ายๆกว่าจะถึง
นี่ครับข้าวมื้อเที่ยง การออกภาคสนามนะครับ
ที่
จะเป็นลักษณะเหมือนข้าวหมู
แต่ไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่ข้าวหมูนะครับ มันเป็นข้าวแพะนะครับ ข้าวแพะ เพราะว่าถ้าบอกว่าข้าวหมูอิสลามกินไม่ได้นะครับ
อ๋อครับข้าวแพะ
ครับข้าวแพะครับ
มันส่วนผสมหลายอย่างนะครับ ในข้าวมีทุกอย่าง
แต่ยาวใจร้ายเกินอ่ะวันนี้
เร็วนะ
โอ้
เร็วกับการพักมันก็ช้าลงไปเรื่อยๆ
ดู
ฉันก็ทำให้เป็นเหมือนดังว่าแข็งแรงกว่า ไม่ยอมพ่ายแพ้ มัน ฉันก็เคยเสียใจไม่น้อยกว่าเธอ และฉันก็เจอ เรื่องราวร้ายๆเข้ามา แต่ทุกที ฉันก็ทำให้เป็นเหมือนดังว่า แข็งแรงกว่า ไม่ยอมพ่ายแพ้มัน ฉันก็เคยเสียใจไม่น้อยกว่าเธอ ฉันก็เจอ เรื่องราวร้ายๆเข้ามา แต่ทุกที ฉันก็ทำให้เป็นเหมือนดังว่า แข็งแรงกว่า ไม่ยอมพ่ายแพ้มัน ฉันก็เคยเสียใจไม่น้อยกว่าเธอ ฉันก็เจอ เรื่องราวร้ายๆเข้ามา
ภารกิจตามหาธงครับตอนนี้ครับ
แต่ทุกที
จากทำธงหาย
ฉันก็ทำ
ไปดิเฮ้ย ช้า
ไปเลย ร้อนแรงมาเนิ่นนานเพียงหนึ่งใจ กับทางที่โรยเอาไว้ด้วยความหนา ถูกแหลมคม ทิ่มแทง จนมันแทบจะทนไม่ไหว ชีวิตทำไมยากเย็นขนาดนั้น สองมือจะมีเรี่ยวแรงขนาดไหน แต่หัวใจ ของคน ยังยืนยันจะไม่ท้อใจ ในค่ำคืนที่ฟ้านั้นไม่มีดาวอยู่ตรงนี้ฉันยังคงก้าวไปและยังคงมีรักเธอเป็นแสงนำไปในคืนที่หลง ทาง วันเวลาไม่เคยจะหยุดเดิน อย่างไรเราคงต้องเดินไปกับมัน เก็บทุกความผิดพลั้งเป็นคำเตือนให้เราเข้าใจ ชีวิตเริ่มตรงที่คำว่าฝ่าฟัน ขอเพียงใจเราเท่านั้นไม่หวั่นไหว บทชีวิตของเรา เราจะทำให้มีความหมายในค่ำคืนที่ฟ้านั้นไม่มีดาวอยู่ตรงนี้ฉันยังคงก้าวไปและยังคงมีรักเธอเป็นแสงนำไปในคืนที่หลง ทางแต่ที่ที่ความฝันนั้นพร้อมเป็นเพื่อนตายเส้นทางนี้ฉันยังมีจุดหมายตราบใดที่ปลายท้องฟ้ามีแสงรำไรจะไปจนถึงแสงสุดท้าย ความเดียวดายในคืนเหน็บหนาว งานมองฟ้ายังนึกถึงวันเก่ามันคงจริงที่ทางยาวไกลกร่อนหัวใจ ภาวนากับความมืดมิดขอให้รักยังคุ้มครองเราอยู่เติมพลังให้ใจดวงนี้ไม่ยอมแพ้ ในค่ำคืนที่ฟ้าท้าทายใจคนอยู่ตรงนี้และฉันยังคงก้าวไปและยังคงมีรักเธอเป็นแสงนำไปในคืนที่หลง ทางและที่ที่ความฝันนั้นพร้อมเป็นเพื่อนตายเส้นทางนี้ฉันยังมีจุดหมายตราบใดที่ปลายท้องฟ้ามีแสงรำไรจะไปจนถึงแสงสุดท้าย จนถึงแสงสุดท้าย ตราบใดที่ปลายท้องฟ้า ตราบใดที่ปลายท้องฟ้า
เฮ้ย เป็นไร เป็นไง น็อกขี้อะไรพูดได้ เอาชิบหายแล้วไปแล้วนี่
ไม่มีพิรุธ
ยืนนิ่งหันยืนนิ่ง
คือมอดครับ มีพิรุธ น้ำเปล่าก่อนครับ ตรงนี้ไม่ได้โปรโมทเลยครับ สุดท้ายครับ
สู้ตายสู้ตาย
เขาให้ไปยังครับ สู้เบอร์ตรง
เอาให้ ไอ้พวกนี้นั่งไม่ดีเลยว่ะ
ขวา ฉีกออกไปทางขวา ไม่เข้าใจเหรอ
เหมือนเดิม เสียงนกหวีดปุ๊บลง
ฉีกออกไปทางขวา
มึงหาที่ยากเหลือเกินนะหาที่ยากเหลือเกินนะ
ฉีกออกไปทางขวาเนี่ยทางขวามันอยู่ไหนไป
เริ่มต้น
7 3 6 3 5 3 4 3 3 3 2 3 1 30
พร้อมยัง ทั้งหมดนิ่ง ระเบียบพัก สูดลมหายใจลึกๆไว้แล้วทำตัวนิ่งๆนะไม่ต้องเหลตามองระเบียบวินัยเนี่ยเขาชี้แจงไปแล้วนะครับ นะ นี่แหละบทเรียนของชีวิต ไม่มีชีวิตใครหรอกที่โรยด้วยกลีบกุหลาบไม่มีใครหอมหวานได้ตลอดนะครับมันก็ต้องมีขมขื่นบ้างเป็นธรรมดา นะ ก็ว่ากันไปตามชะตากรรมของแต่ละคน ตอนนี้เรา ขึ้นไปหาเจ้าที่เรียบร้อยแล้วบนบานศาลกล่าวเรียบร้อยเจ้าที่ก็ได้มอบธงมาให้เราแล้ว นะ แล้วก็เอาโทษไปเล็กน้อยแค่ 20-30 ยกนะครับ หลังจากนี้ พอเราได้ธงกลับมาแล้วเนี่ยเราก็ต้องรู้คุณค่าของมันรักษามันไว้ ทำตัวให้ดี ให้สมกับที่เป็นทหารนาวิกโยธิน หน้าอกข้างซ้ายมันจะยังอยู่คำว่านาวิกโยธินอยู่ตลอดนะครับ นะ ให้ทหาร ภูมิใจนะครับภาคภูมิใจในความเป็นทหารนย.ของเรา มีที่เดียว นะมีที่เดียว ในโลก นะ ถึงแม้ทหารจะปลดประจำการไปแล้ว แต่ความเป็นทหารนยเนี่ยจะติดตัวเราไปจนตายจนถึงลูกถึงหลาน <coughs> นะไม่มีวันจางหายทหารไม่มี
เอาไม่ลงเลยเฮ้ยไม่กินข้าวไง นี่ให้จะแค่นี่เฮ้ย ไอ้เหี้ยปักหัวเพื่อนตายมึง
เอาทั้งหมดต่อไปเป็นการเชิญธงเอาให้ดังเข้าใจไหมครับ ให้สมกับที่หายากหาเย็นเชิญธง ระเบียบ พัก ต่อไปเดี๋ยวจะให้แถวเป็นหมวด นะครับแถวตามหมวดตามเสื้อเราให้ไวเข้าใจไหม
นะครับแบ่ง
อันนี้พริกสำหรับคน150คนนะครับ
ครับแบ่งไม่ถูกเลยครับเพราะว่าถ้าคนละเม็ดก็อาจจะไม่พอนะครับอาจจะต้องเป็น3 คน 2 เม็ด
3 คน 2 เม็ดไป
ครับครับอันนี้ไม่รู้จะแบ่งยังไง
ฮอนเลย2 เม็ดบาท
ต้องซอยครับต้องซอย
อันนี้มันเท่าไหร่นะ 4 4 16 หนึ่งหัวนี่
3เม็ด 2 บาท ขออนุญาต
กี่คน
มันแกะได้นี่ไม่ใช่เหรอครับ
คนละกีบคนละอะไรคนละ
คนละเปลือก
เปลือก
คนละเปลือกขยุ่มขยุ่มเอา โอ้ยอมดิอมดิ
สามแล้วคนที่สามแล้ว
อมดิ
สี่แล้วสี่แล้ว
ดาราดารา โอ้ยล่วงแล้วครับล่วงแล้วครับ ถึงไหนแล้ววะไอ้หมวดนี้ โอ้ยโอ้ย เฮ้ย อมดิอมดิอมดิ ไม่อมเลยไม่อมเลย
เมื่อไหร่มึงจะเสร็จ
ลุกดิลุกดิ
เสร็จแล้วยืนดิ ทุกคนตบมือให้เพื่อน ไอ้คนสุดท้าย เคี้ยวแล้วก็แดกลงไป
คนแรกก็ได้เปรียบดิคนแรกก็ได้เปรียบดิ
แดกไปครึ่งหนึ่ง
แดกไปครึ่งนึงแดกไปครึ่งนึง เอาไปให้คนแรก เอาให้คนแรกแดก เร็วดิ เฮ้ยเฮ้ยอย่าคายเว้ยอย่าคายเว้ย อย่าคายอย่าคาย
อาสาลองมาอาสา เข้าไป
เอาให้คนแรกแดก
เอาให้คนแรกไป
กลืนเลยกลืนเลยเคี้ยวเลย ไข่เม็ดนุ้ย
ใครยังไม่ได้ช้อน
ปรุงหาอาหารครับ
ได้เลยครับได้ครับได้ ใครยังไม่ได้ช้อนครับ
นี่ครับอาวุธ
อันนี้เป็นการรวมใจของหมวด3ครับ
หนังเลย
หมอลำเป็นทีมยาวเลยเล่นกระจาย หมอลำซิ่งแท้ๆ ทีละพันกับบัวผัน
ไปให้สุดขอบฟ้า จะไม่มองย้อนมา จะมุ่งไปให้ถึงดวงดาวที่ฝันใฝ่ ไม่ว่ามันจะใกล้จะไกลสุดขอบฟ้า จะไม่มีใครมาหยุดหรือมีแรงมาฉุดเรา ตราบใดที่เรานั้นไม่หยุดเรา ต้องลองดู ต้องลองดู
คาดเข็มขัดติดเครื่องยนต์และเตรียมตัวพร้อมทะยาน GPS จุดมุ่งหมายนั่นคือสุดจักรวาลส่งจูบ goodbye มา mama and say goodbye to earth และปาดน้ำตาออกจากแก้ม no matter how much it hurts มา take a trip กับพวกเรา this one is for your soul รางวัลที่จะได้รับนั่นคือความเพียวที่จะเคี่ยว the whole world เตรียมพร้อมเดินทาง if you with me อีกแค่ไม่กี่อึดใจจุดระเบิดขึ้นมาติดแล้วถ้าคุณนะพร้อมก็พร้อมจะไป
ไปให้สุดขอบฟ้า จะไม่มองย้อนมา จะมุ่งไปให้ถึงดวงดาวที่ฝันใฝ่ ไม่ว่ามันจะใกล้จะไกลสุดขอบฟ้า จะไม่มี ใครมาหยุดหรือมีแรง มาฉุด
Aim for them stars, shoot for them stars, man.
เรา ตราบใดที่เรานั้นไม่หยุดเรา
That's exactly where I'm going.
ต้อง ลองดู ต้องลองดู
She's my aeroplane. Best believe I got my ticket to ride. และจะไปให้ไกลที่สุด Yeah, I made up my mind. มึงอาจจะคิดว่ากูบ้า กูบอกให้ฟังสักนิด Yeah, กู crazy กูบ้า ทุกคนกูลำลา It's sayonara. I'm gone till I'm gone. Won't see you tomorrow. My peoples, I love you. Gotta do what I do. เขาเขียนลงไปในตำนาน Baby, I'm destined to do it. หลุดโลก and I prove it. Superman to that moon, I swear to God that I do it. Look at when I fuck ธงบนดาวอังคาร with my shades on stunting. Gotta make something out of nothing, which I did and even
ถ้าหากขอบฟ้าไม่มีจริง ทุกสิ่งที่เราทิ้งไป มันจะคุ้มค่าไหมที่ต้องแลกมาด้วยความเชื่อเรา